สวัสดีค่ะ วันนี้ตุ๊กก็พาลูกค้ามาชมบ้านสวนนะคะ ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ บ้านสวนตรงนี้นะคะ มีพื้นที่หนึ่งไร่สามงาน หน้าแปลง ก็จะติดถนนลาดยางเลยนะคะ ตลอดเส้นทางที่เข้ามาก็จะเป็นลาดยางมาตลอดเลยนะคะ ในสวนพื้นที่หนึ่งไร่สามงาน เจ้าของก็ได้ปลูกต้นไม้ไว้แล้วนะคะ ให้ความร่มรื่นร่มเงาแบบนี้เลย ซึ่งในสวนก็จะมีทั้งไม้ประดับแล้วก็ไม้ผลนะคะ ก็ไม้ผลก็จะมีเป็นมะยงชิดมะม่วงมังคุด ประมาณนี้นะคะ ก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ น่าอยู่มากค่ะ ก็จะให้ความร่มรื่นร่มเงาแบบนี้เลย แล้วก็เจ้าของสวนก็ได้ขุดบ่อแล้วก็ทำท่าน้ำไว้สำหรับตรงนี้นะคะ เป็นบ้านเล็กๆอีกหนึ่งหลังไว้สำหรับนั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ตรงนี้พื้นที่หนึ่งไร่สามงาน เจ้าของบอกขายในราคาห้าล้านนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงรวมค่าโอนค่าภาษีนะคะ หากใครที่ตามหาบ้านสวนพร้อมด้วยต้นต้นไม้ร่มรื่นร่มเงานะคะ นัดชมแปลงนี้เลยนะคะ น่าอยู่มาก ก็ติดต่อสอบถามและนัดชมแปลงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ หกค่ะ
สงบด้วยร่มรื่น
ต้นไม้ก็ มีจบแล้ว